เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Garena Free Fire นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของพวกผมนะฮะ เพราะว่าโรงเรียนปิดกันโควิดนะฮะ ก็วันนี้ก็ได้โอกาสที่จะได้มาลงคลิปอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้ผมเห็นว่ามันมีอีเวนต์สุ่มของไอ้เชี่ยนี่ ซึ่งผมก็เคยสุ่มไปแล้ว แล้วก็มีตัวนี้มา แล้ววันนี้ผมจะเล่น skin นี้ไปเลยนะฮะ ในโหมด 4v4 นะฮะ ไป โอเค ดูเหมือนว่าทีมเราน่าจะเก่ง น่าจะ ช่วยครับ เจ็บไหม เจ็บไหม จะไปไงวะ แอบวิ่งอ้อมแล้วกัน อุ้ย โดนยิง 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 นั่นไงมันมา ขณะนี้เพื่อนเราขึ้นมากันได้แล้วนะครับ นี่ จัดไปหนึ่ง เรียบร้อย เข้าหัว สวย โอเค ถ้ามีใครอยากเห็นผมเล่น ROV ก็บอกมาได้นะ คอมเมนต์ลงได้ ผมโหลดกลับมาเล่นแล้ว แต่ยังไม่ลงคลิป เพราะผมเกรงว่าอาจจะโดนคำด่าเยอะไปหน่อยว่าแบบ เอ้ย เหี้ยนี่เล่นกากชิบหายเลย หมดแม็ก หมดแม็ก เออ เพื่อน ช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อย ห้าวไป เรียบร้อยหนึ่งตัว แตกเลย เหลืออีกตัวหนึ่ง เอาเฮ้ย โอ้โห ยิงพื้นโชว์ ยิงพื้นโชว์ ยิงพื้นโชว์นี่ อะไรกันนี่ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ชนะแล้ว ก็ skin นี้จะดูไม่สวยมากนะครับ แต่ผมก็รู้สึกโอเคกับมัน ถ้าใครมีตังก็ไปซื้อ skin แพงๆกันไปนะ ผมไม่มีตังค์ ยอดกดไลค์ไม่เยอะพอ ผมละ เรียบร้อย ดาวหนึ่ง แตกหนึ่ง อื้อหือ ปืนโคตรนิ่งเลย ปืนโคตรนิ่งครับขนาดนี้ ปืนโคตรนิ่งครับ เฮ้ย จบ จบ เอา ยังไม่จบอีก ยังไม่จบอีกเหรอวะ กูเหนื่อยแล้วนะ ซื้อของมั่วซั่วไปหมด เพื่อนมา มันไม่มีใครเอาเห็ดเลย ยืนยิงอยู่ข้างบนก็ได้ว่ากู สายลอยอยู่แล้วกู อ่าฮ่า ยิงเพื่อน ยิงเพื่อนผม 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 เรียบร้อย แตกหนึ่ง หัวแตก ยิงระยะไกล ยิงระยะไกล ไม่ตาย โอ้ โอ้ หัวแตก โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บาย
ไอ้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 